มาคุณ MieoGaming กับ Stranded Alien Dawn EP ที่ 13 นะคะ เปิด EP ด้วยการ ลาแล่และคริสตา Become to Lover ไปรักกันตอนไหนวะ โอ้ ตายชีวิต น้องต้องจัดห้องนอนคู่ให้เขานะคะ เดี๋ยวนะ คือเหมือนไม่แน่ใจว่าใครเป็นนอนห้องไหนนะ งั้นอันนี้ห้องเคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซามันตา ตรงนี้เป็นควินเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อุ๊ย โดรนมาพอดี โดรน battle โดรน battle มาพอดีเลย เราต้องสร้างตรงไหนวะ โดรน battle นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สร้างตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ เรามีพอที่จะสร้างกี่อัน เดี๋ยวขอลองสัก5ตัวก่อนนะ โอเค 4ตัว ลองก่อน เดี๋ยวไปดีไซน์ห้องนอนต่อ อันนี้เป็น ซามันธา อันนี้เป็น ควิน คนนี้เป็น ลาล่า แล้วก็ ห้องนอนมันเล็กไปเปล่าวะ เดี๋ยวใครจะมามูฟเตียงให้เราไหม แล้วเดี๋ยวสร้างใหม่เลยฮะ เป็นของ อุ้ย <laughs> เฮ้ย อยากทำเตียงนอนให้พวกเขาอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ destroy ก่อนได้ปะ เฮ้ย เตียงนอนมันเท่จังวะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ทำเตียงนอนให้ใหม่เลย สวยงาม เดี๋ยว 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 อันนี้ นี่ นี่ destroy อันเก่าเลยฮะ รออะไร ไม่ต้องนอนแล้ว ที่นอนโบราณ เดี๋ยวเอามา เอามา เอามา เฮ้ย เจ๋งว่ะ ทำไม ไม่ได้ดู ลืมดูนะ โต๊ะเตอะเป็นคาร์บอนหมดเลยว่ะ ดูดิ ไม่ดูนะคะ ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็ได้รู้ อันนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวเอามาดูดิใครจะมาสร้างนะคะ save นิดนึง save นิดนึง save เรื่อยๆ save เรื่อยๆ คือตอนแรกที่เหมียวเล่น EP 1 ถึง 3เนี่ย เหมียวใช้อีกเซตหนึ่งนะแล้วมันไม่ผ่านมันยากเหมียวยังไม่เข้าใจมันเท่าไหร่นะว่ามันต้องเอาคนประเภทไหนมาเล่นกับหุ่นยนต์นะ แล้วทีนี้ EP 4ก็เหมียวก็ไม่ได้สร้างซีซั่นใหม่ก็คือต่อจากนั้นเลยว่าเออเนี่ยเล่นใหม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ให้ดูเลยว่า หัวร้อนอยู่วันสองวัน Lover Lover เฮ้ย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 มันบุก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  เดี๋ยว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  อันนี้จะเป็นคริสตาอันนี้จะเป็นเดี๋ยวเมลขอหยุดก่อน โอ้โหมา50กว่าตัวนะคะคราวนี้ ขออาวุธดีๆสิ โอฟอ น่าจะลงบนเขาได้ปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมลปิดหุ่นฟาร์มก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ ปิดเลยปิดเลยหุ่นสวิตปิดให้หมด เดี๋ยวขอสร้างเตียงก่อนเดี๋ยวเพื่อเจ็บกัน อันนี้น่าจะเป็นของซามันธาอันนี้น่าจะเป็นของควินไอ้เคนให้ควิน อันนี้จะเป็นของควินนะคะ โอเค จัดห้องให้เขาใหม่ อันนี้จะแบงค์ไว้นะคะเผื่อมีใครมา อันนี้ก็เช่นกัน เดี๋ยว ส่วนอันนี้ เป็นของคริสตาอันนี้จะเป็นของลาล่า ลารา อันนี้ลาลาเผื่อเขาเจ็บป่วยนะ แต่เรามีเตียงไอ้นี่อยู่ เขาสร้างโดรนเสร็จยังวะ ขอดูก่อน <laughs> โอเคได้ไซต์งานแล้วฮะ เดี๋ยวตรงนี้มีแค่กระจ่อมหนึ่ง คือถ้าใครที่ไม่เคยเล่นแต่ part แรกๆถ้าเขา become lover อยู่ต้องสร้างให้เขานอนด้วยกันไม่งั้นเขาจะโกรธนะฮะ แต่ถ้าเขาแต่งงานคุณก็ต้องสร้างไอ้ที่แต่งงานให้เขาด้วย ไอ้ที่แบบว่าฉากแต่งงาน โอเคฮะ Survivor มา รู้ป่ะอีฉันลืมอะไร ฉันลืมเอาหุ่นออกมา ไปยืนดีๆฮะ สวยงาม แล้วทำไมควินไปอยู่ตรงนั้น ควินขึ้นมา เรียบร้อย เดี๋ยวมัน speed นะ โอเค มีกี่ตัว มาแล้วฮะ เราจะดูว่าโดรนจะสู้ยังไง จบฮะ เขาไปไหนวะนะ ส่งเขาไปเก็บ โอเค เรามีอยู่แค่4ตัวนะ หมายถึงโดรนนะคะ โอเค แล้วก็เอาหุ่นพวกนี้ออกมาทำงานฮะ เขาไปโดนอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวซ่อมตัวนี้ก่อน อันนี้ไปโดนอะไรมาเอ่ย โอเค เรียบร้อย ทุกตัวเรียบร้อยฮะ เข้าจุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา save ก่อน save เป็น after นะฮะ แล้วก็เราจะสั่งให้คนของเราฟาร์ม 57 ตัวมาวันนี้ เดี๋ยวดู CPU โดรน 4 ตัวไม่พอ เรามีพอที่จะสร้างไหม 6 ตัวไป เจ๋งว่ะ <laughs> โคตรเจ๋งเลย part เนี้ยนะ แล้วเรามีที่สังหารโดรนข้างบนอยู่กี่อันเอ่ย 5 อัน น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวเช็คไฟอีกรอบ ไฟ ไม่มีลมนะคะกลางคืน โอเคใช้ไฟไปนิดเดียว ถือว่าโอเคอยู่ 49 อ่ะไปหลับกันละ อุ๊ย ได้ดาบเลเซอร์ เต็มเลย โอ้โห ถือดาบมากันเต็มเลย ใครที่จะเล่นนะ แนะนำให้สร้างโดรน service ก่อน โดรน เดลิเวอรี่นะ โคตรมีประโยชน์เลย ดูเด็ ขนของเมามันจัดๆเนี่ยเดี๋ยวมันสร้างเพิ่มอีกอันหนึ่ง กินไฟแค่10เองอะ แต่โคตรมีประโยชน์ ดูดิ แต่4ตัวกำลังโอเคนะ แล้วแต่6ตัวก็ได้ เพราะเรามีหุ่น service อยู่ หุ่น service ก็ทำงานหลายอย่างด้วย ไม่ เดี๋ยวนี้จะไปขุดไอ้นี่ไง คาร์บอน บินกันให้ยับเลย เขา เดลิเวอรี่เฉยๆนะ โดรนนะ เอาอีกเหอะ ชอบ ขออีกสัก2ตัว CPU จะไม่พอ <laughs> คริสตัลก็อย่างเยอะ เดี๋ยว เราต้องให้เขาทำงานเยอะๆ เพื่อจะได้สร้างอื่นๆใดๆ อะไรที่เข้ามาใหม่ อุ๊ย solar roof เธอ น่าสนใจปะ เดี๋ยวอันนี้ กราเนต อันนี้เป็นดาบเลเซอร์ป่ะ Signal Flare คืออะไรวะ อะไรคืออะไร อ๋อ ไอ้พวก ไอ้นี่เหรอ Repair Mask Respirator Mask อ๋อ ไอ้หน้ากากนี่ไง บางคนก็มีใส่ บางคนก็ไม่มีใส่ นี่ไง แล้วก็ไอ้นี่สายตาตอนกลางคืนด้วย Nice Research Toolsmith ก่อนนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะ ตอนนี้ก็เทรดไม่มาเลยฮะ ไม่มีคู่ค้าเลย ไปฮะ เดี๋ยวกลับมาก่อนที่จะให้เขามั่นเราต้องทำไอ้นี่ก่อนนะ อ๋อ งานแต่งเนาะ อันนี้ มันจะทำข้างนอกหรือเปล่า โซนนอกไหม เออ หรือว่าข้างในดีวะ เฮ้ย ข้างบนเลยแล้วกัน <laughs> ไม่เดี๋ยวจะทำหลังคานะคะ ตรงนี้แหละเดี๋ยวสร้างไว้เนี่ย เออ น่าจะยืนกันได้อยู่ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอเค เขา engage เขามั่นกันแล้ว แต่เราก็แค่สร้างตรงนี้เขาจะได้แต่งงานกันนะคะ น่าจะแป๊บเดียว เออ เรียบร้อย สวยงาม เดี๋ยวลาล่าไม่มีอะไรทำอ่ะ เดี๋ยวไปดูดิ ก็เดี๋ยวให้ลาล่าสร้าง Two Kids แล้วกันนะคะ ไอ้นี่ สอง แล้วก็อันนี้ Survivor มันสร้างไม่ได้เพราะว่า เอานี่ดีกว่า เอาไว้แบบ harvest เออ ทุกคนจะได้มีงานทำอะ เขาไม่มีงานทำนะ อ่ะไปฮะ เราอย่าเพิ่งให้ไป โอเค พรุ่งนี้ ไม่ไปได้นะ เอาจริงๆแล้วอะ เพราะว่าควีนไปไวอยู่แล้ว น่าจะกลับมาทัน อ่ะ ลองดู ลองเลย ลองเลย โอ้ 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 มาพอดีเลยฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะมากันอีก ที่เห็นอยู่มี2ลำนะคะ 3ลำฮะ ข้างบนอีกลำนึงเห็นปะ โอ้โห อู้หู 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 เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน จริงๆ ถ้าส่งไปทำลายเลยได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวตาย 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 โอ้ย พัง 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 พังปะวะ อันนี้ของเราปะ อุ้ยของเราพังว่ะ <laughs> ของเราพัง แต่ใดๆคือเก็บทุกคนมานี่ก่อน แล้วก็เอาหุ่นนี้ออกมา 6ตัว ต้องสร้างหุ่นดีเฟนส์เพิ่มว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค พร้อม เดี๋ยวเซฟก่อน เอาไปลองไฟดูนะคะ ไม่รอดฮะ โอเค cargo ship ก็มาเพิ่งเติมน้ำมันเข้าไปนะ อ๋อ ควินไม่อยู่ มาละ เดี๋ยวเมลขอแวบขายของแป๊บ ซื้อเนื้อไว้ทาน ซื้อเนื้อไว้ทำอาหาร ขายอันนี้สักเท่าไหร่ดี ขายไป เหลือ400พอ เขามีอะไรให้เราอ่ะ ก็ไม่มีนะ มีแค่นี้ เขาไม่คิดจะน้ำมันมาขายแล้วบ้างหรอวะ <laughs> อยากได้น้ำมันโว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย เสื้อผ้าไม่เป็นไร เรากำลังเย็บอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ออฟแลร์นะคะ เฮ้ย มีไวน์ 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 เอาไวน์ ซื้อไวน์ให้ทุกคน อันนี้เอาคืนไปไม่เอา คืนไป ขายยาให้เหลือแค่ เราปลูกได้ไง เราให้เหลือแค่60ก็พอ มันคงไม่กินกัน 4-5 วันหมด เขามีน้ำมันมาให้เราไหมคะ ไม่มีเนาะ มาถึงไอ้นี้นะ น้ำมันพืช เดี๋ยวดูแป๊บ ไม่มีอะไรเลย เราจะเอา 30,000 เขามาฮะ ฉะนั้นเหมียวขายนี้ให้5 เงินเขาหมดเห็นปะ เงินเขาหมดจริงจัง โอเค เดี๋ยวโดรนจะทำการส่งให้เราเองนะ อุ้ย ไอ้ระเบิดข้างบนที่แบบ อวกาศคือสุดอะ โอเค สวยงาม อันนี้คือที่ของเราตายนะ <laughs> เป็นของเรานะ เฮ้ย มันเดินอ้อมมาทางนี้ อีกเซตหนึ่ง ข้างบนอีกเซตหนึ่งนะคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครกลัว เอ้า อ๋อ เราสั่งให้เขากลับ แล้วเขายังไม่กลับเหรอ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วฮะ เดี๋ยวนะ ก็คือจะมีอะไรให้ทำเยอะหน่อย ว่างั้น อ่ะ เก็บ พวกนี้ก็จะเอาเข้าไปเก็บ ที่แท่นชาร์จ เหมือนไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้น่ะ แต่ใดๆคือเราสั่งเขาเข้าแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมเขาไม่เดินขึ้นมา อ๋อ น่าจะสั่งแค่ตัวสีเหลืองนะคะ สีขาวไม่ได้สั่งนะ โอเค ไหนดูปลดอาวุธ เซฟก่อนเนาะ เปลี่ยนเป็นคาร์บอนเลยได้ไหม น่าจะพออยู่นะคะ โอเค ส่วนใหญ่น่าจะเป็น crossbow กับปืนเลเซอร์เฉยๆ แล้วก็ดาบเลเซอร์นะ อันนี้เอามาย่อยเอา อันนั้นละกันมาลองดู 50 ตัว เราก็จะได้ scrap เยอะไปหน่อย ใดๆโดนเรานอนตายตรงนั้นนะคะ ข้างล่างน่าจะไม่เต็ม ให้อีกสักพักหนึ่งอะ ควินกลับมาทันไหมบ่ายสอง อ๋อ นี่เพิ่ง8 โมงนะคะ ทัน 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 เดี๋ยวมาดูตอนแต่งงานอีกที เวลาแต่งงานแล้วฮะทุกคน มาฮะ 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 เอาฮะเร็ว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  เขาไปไหนกันนะ แต่งกันตรงไหนวะเนี่ย เร็วเร็วเร็ว มาแล้วสองคนนั้นโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบว่า management อะไรใดๆอ่ะเกมนี้เหมาะมากเลยนะคะ ดูดูดู ช้ากันจังเลยวะ เอาแล้วมาเลยแล้ว <laughs> ตลกดีว่ะ เหมือนดูคอนเสิร์ตเลย เรียบร้อยคริสตากับลาร่าเป็นสามีภรรยาแล้วนะคะ ไทม์นั้น สุดยอดโอเคฮะตรง sentence หรือเปล่าถ้า sentence ของโฮปเต็มเนี่ยเราอาจจะชนะหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องลองดูนะคะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนี้31ตั้งแต่อยู่กันมาเป็นเวลา3ปีนะคะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไง มาแล้วค่ะเดี๋ยว save ก่อน ไม่รู้รอบนี้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอ้ยแต่เหมียวทำไอ้นี่ไม่ได้ว่ะ จะทำไอเนี่ยป้อน หุ่นยนต์นะคะ โอ้โดรนมาเพียบเลยฮะ นะลงข้างไหนบ้าง อ่ะงั้นเดี๋ยวปิดก่อน ปิดไอ้เจ้าตัวนี้ อีกตัวหนึ่งไปไหนอะ มาเรียก แล้วก็ตัวนี้ ส่วนอันนี้ เอ้า นี่เราไม่ได้ จัดการเจ้าโดรนพวกนี้หรอ โห shelf life คือไม่เหลือแล้วอะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดู อ้าวมัน โอ้โห อิเล็กทรอนิกส์ลืมฮะ หนูลืมดูโทษที โอ้ ตายตายตาย เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงก่อน เดี๋ยวดูน้ำมันว่าเรามีครบไหม โอเค น้ำมันคงตุนไว้สัก500บุกแล้วฮะ แล้วมาทางไหนอีกอะ หรือทางนี้หมดเลย อ๋อ ฝั่งเดียวกันหมด อะไร วินขึ้นมา เดี๋ยวเอาเลาะซากก่อนเดี๋ยวลืม หนีเข้าบ้านกันหมดแล้ว โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเอาโดรนเก็บก่อนนะคะ โดรนอยู่ไหนเอ่ย รีแพร์แล้วก็อันก็อันโอเค อันนี้ มากันเยอะแยะไปหมด โอเค คือรู้สึกว่าเราต้องเพิ่มไอ้ตัวที่นี่หรือเปล่า มันค่อนข้างที่ไม่ได้ไกลนะคะ โจมตีทางอากาศ ย้ายอีกรอบฮะ อันนี้น่าจะไวกว่า ตอนนั้นมันน่าจะสูงเกินไป ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูว่าเราสามารถเพิ่ม ตรงนี้ได้อีกเปล่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เพิ่มพื้นเป็นคาร์บอน ได้อยู่ เราก็เป็น ceiling ฮะ ที่เป็นคาร์บอนนี่ แล้วก็ปูพรมให้นางเลย ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายโดรนไว้ตรงแถวนี้ โอเค นะฮะสำหรับ EP นี้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้านะคะ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะมากตอนนี้ sentence ของคุณโฮปไป 30% ละ แล้วเดี๋ยวเรารอดูว่านางจะไปเท่าไหร่ แล้วถึงเท่าไหร่ถึงจะชนะนะ ไปเรื่อยๆค่ะ